Nang Yorsaeng ตำนานแห่งการรอคอย นานมาแล้วนะหมู่บ้านชาวประมงเล็กๆ ริมชายฝั่งทะเล มีหญิงสาวนามว่ายอแสงผู้มีดวงตางามราวกับแสงจันทร์ และผมยาวสลวยดำขลับ เธอตกหลุมรักกับนายพรานหนุ่มชื่อทัศนาย ผู้แข็งแรงและกล้าหาญทั้งสองรักกันอย่างลึกซึ้ง และให้คำมั่นสัญญาว่าจะครองรักกันตลอดไป แต่แล้ววันหนึ่ง ทัศนัยตัดสินใจออกเดินทางไปผจญภัยในป่าลึก เพื่อแสวงหาสมบัติมาสร้างครอบครัวกับยอแสง เขาสัญญาว่าจะกลับมาหาเธอในไม่ช้า ยอแสงเฝ้าอาการกลับมาของทัศนัยด้วยใจจดจ่อทุกวันเธอจะไปนั่งริมชายหาด มองออกไปยังทะเลกว้างใหญ่ หวังว่าจะได้เห็นเรือของทัศนัยแล่นกลับมา เวลาผ่านไปหลายปียอแสงยังคงเฝ้ารอทัศนัยอยู่ที่เดิม ความหวังของเธอเริ่มริบหรี่ลง แต่เธอก็ไม่เคยละทิ้งความเชื่อมั่นว่าทัศนัยกลับมาวันแล้ววันเล่า เดือนแล้วเดือนเล่า เธอนั่งอยู่ริมชายหาดเฝ้ามองคลื่นซัดสาดและฟังเสียงนกร้องเธอเริ่มแก่ชรา ผมของเธอเริ่มเปลี่ยนเป็นสีขาวโพลนผิวหนังเหี่ยวย่น แต่ดวงตาของเธอยังคงเปล่งประกายแห่งความหวัง ชาวบ้านต่างสงสารและเห็นใจในความรักอันยิ่งใหญ่ของเธอ พวกเขาพยายามบอกให้เธอลืมทัศนัยเสีย แต่ยอแสงไม่เคยฟัง เธอยังคงเชื่อมั่นว่าสักวันหนึ่ง ทัศนัยจะกลับมาหาเธอ ในที่สุดวันหนึ่งขณะที่ยอแสงนั่งอยู่ริมชายหาดตามปกติ เธอได้ยินเสียงคลื่นซัดสาดดังผิดปกติเมื่อมองออกไป เธอเห็นเรือลำหนึ่งแล่นเข้ามาใกล้ฝั่งบนเรือมีชายแก่คนหนึ่งยืนอยู่ เมื่อเรือเทียบท่าชายแก่คนนั้นก็เดินลงจากเรือตรงเข้ามาหายอแสง เมื่อยอแสงมองชายแก่คนนั้นอย่างพิจารณา เธอก็จำได้ว่าเขาคือทัศนัย แม้ว่าเขาจะแก่ชราไปมาก แต่ดวงตาของเขายังคงเป็นประกายแห่งความรักที่เธอคุ้นเคย ทั้งสองโผเข้ากอดกันด้วยความดีใจ น้ำตาแห่งความสุขไหลอาบแก้ม พวกเขาได้กลับมาพบกันอีกครั้ง หลังจากพลัดพรากจากกันไปนานแสนนาน เรื่องราวของ Nang Yorsaeng เป็นที่เล่าขานกันมาจนถึงทุกวันนี้ เพื่อเตือนใจให้ระลึกถึงความรักอันยิ่งใหญ่ความภักดี และความหวังที่ไม่สิ้นสุด